สุดยอดเทพแห่งการแข่งรถอันดับหนึ่งของโลกถูกฝัง พร้อมกับรถคู่ใจของเขา แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกต่างหลั่งน้ำตาด้วยความโศกเศร้า แต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาใช้การแกล้งตายเพื่อถอนตัวจากวงการ ไปซ่อนตัวทำงานเป็นคนล้างรถอยู่ในสโมสร รถแข่งแห่งหนึ่ง เขาคิดว่าไม่มีใครจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่ใครจะคาดคิดว่าในวันนั้นเอง บนเขากลับมีคำสั่งงานเร่งด่วนเข้ามาอย่างกระทันหันทว่าพนักงานในร้านต่างก็ยุ่งกับงานของตัวเอง เจ้าของร้านหญิงจึงจนปัญญาจำใจต้องให้ชายคนนั้นเป็นคนไปส่งของ
ขับรถเป็นไหม
5 ปีไม่ได้จับพวงมาลัย
ขับได้ก็พอแล้วไปเลยรีบไปส่งอะไรเข้าไป เร็วๆรีบไปส่งอะไรขึ้นเขานะ
ต้องเร็วแค่ไหนเนี่ย
ยิ่งเร็วยิ่งดี
ข้างหลังมีรถตามมา
มันจะเป็นไปได้ยังไง อาจจะอ้าวฮะตามจริงฮะงั้นเดี๋ยวต้องโชว์ให้รู้ฝีมือซะบ้าง
แกเก่าเว้ย รถอะไรวะเร็วชะมัด
รถน่าธรรมดาละแต่คนขับไม่ธรรมดาแน่อย่างน้อยในเมืองจิงไห่ไม่มียอดฝีมือแบบนี้
เร็วขนาดนั้นเป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ เราไปทำเรื่องก่อนเถอะ
พ่อรถคันนี้แพงมากนะเจ้าของรถเดี๋ยวก็มารับรถแล้วนะจะทำไงดีเนี่ย
ขาดแค่อะไหล่นี้ชิ้นเดียวไม่รู้ว่าจะส่งทันไหม
เยี่ยวผิงอะไรจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะแล้วใครเป็นคนมาส่งล่ะ
ให้อาโจส่งมาแล้วนะ
อาโจเหรอเขาก็รู้แต่ล้างรถช่วยทำเรื่องเล็กๆจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เขาขับรถอะไรมา
ก็รถวันเอ็มสิที่พี่เอากลับมา2-3 วันก่อนไง
วันเอ็มเหรอคันนั้นฉันเพิ่ง modify หนักๆไปเองนะนั่นเตรียมไว้ชิงเฉียดเอาไปฝึกสนามอาชีพเลยนะคนทั่วไปจะขับได้ยังไงล่ะอีกอย่างตลอดหลายปีมานี้ฉันไม่เคยเห็นเขาขับรถเลยนะถนนในหมู่บ้านก็แคบแล้วก็อันตรายถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
ขึ้นเขาอย่างน้อยก็ต้องใช้40 นาทีเขาเพิ่งออกไปเองงั้นฉันเรียกกลับมาเถอะ
เดี๋ยวสิ เหมือนเขาถึงแล้วนะ
เป็นไปไม่ได้นี่แค่ผ่านไป10 นาทีนะรอได้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงสักที
กุญแจรถ ขับไวมากนะ อ๋อข้าผ่านทางลัดไง ถนนเส้นนี้ฉันขับมา10 กว่าปีจะไม่มีทางลัดอะไรกันล่ะหมอนี่มัน หรือว่า
พ่อคันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วให้ผมลองนะ
เฮ้ย เดี๋ยว รถคันนี้ทั้งคันผ่านการปรับแต่งมาอย่างจัดเต็มเลยนะอะไรธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นมันไม่เข้ากับแรงม้าของรถคันนี้หรอก ถ้าสตาร์ทมันขึ้นมารถอาจจะพังยับก็ได้
ทนายโปรจริงอะนะจะมาล้างรถทำไม ลบ ถอยไปสิ
เฮ้ย
อาโจ หยุดป่วนได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ทำไมเป็นงี้เนี่ย
เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอาโจน่าเป็นใครกันแน่
โอ้ยมารับรถครับ
เจ้านายโอ้ย
อะไรของนายเนี่ยฮะ พวกหรือซ่อมรถกูพังเหรอรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะฮะ จ่ายมาเลยเดี๋ยวนี้
น้องฟังพี่อธิบายก่อนนะครับต้องขอโทษจริงๆขอเวลาพวกเราหน่อยนะเดี๋ยวเราจัดการ
พอเลยเลิกพร่ำไร้สาระรู้ไหมว่าฉันซื้อมาแพงแค่ไหน จ่ายมาเลย10 ล้าน10 ล้านเหรอจะปล้นกันหรือไง
10 ล้านเหรอ เราจะมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงหลังคารถคันนี้ทั้งคันรวมถึงสปอยเลอร์ท้ายทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพรีเมียมคุ้ม1 ล้าน โช้คอัพเทอร์โบความคลาดเคลื่อนอยู่ในระดับมิลลิเมตรเท่านั้นฝีมือช่างแข่งระดับ master จากฝรั่งเศสคัดพิเศษล้วนๆ5 ล้านไม่เกิน
ได้ยินนะยังแค่เทอร์โบกับโช้คของฉันกระป๋าก็ไป5 ล้านแล้ว ยังไม่รวมอันอื่นนะเว้ย เรียกแค่10 ล้านน่ะ ก็ถือเป็นบุญพวกแกแล้วเถ้าแก่เซิน จ่ายเงินมา จ่ายบ้าอะไรลูกไม่มีทางจ่าย
เอาไว้เจอ รถนี่นะ เราเป็นคนซ่อมมันพังเองสมควรรับผิดชอบแต่พวกเราไม่มีเงินขนาดนั้นจริงๆ
ไม่มีเงิน ไม่เป็นไรถ้าฉันจำไม่ผิดนะนายก็คือหัวหน้าหมู่บ้านเซินใช่ไหม เอาอย่างเงี้ย พวกเราจะยอมเสียเปรียบสักหน่อยนายก็ยกสิทธิ์ให้ใช้ถนนเส้นทางภูเขาเส้นนี้ให้ทีมเฟยฉีเอามาฝึกเรื่องรถ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้
ทีมเฟยฉีเหรอ
ถนนเส้นนี้นั้นเป็นของทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ฉันคนเดียวไม่มีสิทธิ์ให้นายหรอก
ของหมู่บ้านอะไรกันเล่าฉันตรวจสอบมาแล้วเว้ยถนนเส้นนี้เป็นของบ้านเซินลงทุนสร้างมาล้วนๆนะ เลือกมาจะให้ถนน หรือจ่ายตังค์อ๋อ เรื่องซ่อมรถมันแค่บังหน้านี่วะ ที่แท้แค่อยากได้ถนนเราไปใช่ไหมทีมเฟยฉีมันเร็วจริงๆ
ฝึกซ้อมก็เสียงดังทั้งวันทั้งคืนทั้งเร็วแล้วก็เสียงโครมครามในหมู่บ้านพวกเรานะมีแต่คนแก่กับเด็ก ถ้าให้พวกคุณใช้ไป หมู่บ้านนี้ไม่มีวันสงบแน่
โอเค งั้นก็จ่ายมาดิ
เดี๋ยวก่อน นี่เหรอแผนของนาย
พี่เหิง ตอนนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยหลายที่หมายตาไว้แล้วนะ นี่แหละวิธีนี้แหละไวสุดแล้วเชื่อผม
ที่หลังเลือกตัดสินใจเองได้ไหม ทำทีมเราเสียหน้าหมดเลย เห็นไหม รถหน้าร้านเป็นของพวกคุณใช่ไหม
ใช่
ทีมชิงหยุน ทีมแข่งท้องถิ่น ในเมื่อทุกคนเป็นนักแข่งเหมือนกัน งั้นฉันจะให้ทางเลือกอีกทางนะ มาแข่งกันเลย เอาแบบชนะ2 ใน 3 รอบ ถ้าพวกคุณชนะได้ เรื่องรถฉันจะไม่เอาเรื่องอีกต่อไป แต่ถ้าพวกคุณแพ้แล้วก็ ถนนต้องยกให้พวกเรา ระหว่างที่เราฝึกซ้อม ทุกคนในหมู่บ้านเซิน ห้ามขึ้นเขาเด็ดขาด
ห้ามขึ้นเขาเหรอแล้วจะใช้ชีวิตยังไงอะพี่เหิงจะลำบากไปทำไมเนี่ยผมจัดการก็
ถ้ามีนักแข่งมือฉมังจริงๆดึงเข้ามาในทีมเราคุ้มค่ากว่าถนนเส้นนี้ อีกเยอะเลยนะ
รังแกชาวบ้านธรรมดา แล้วถือตัวเองเป็นนักแข่งมืออาชีพงั้นเหรอ
ทุกคนที่นี่ก็เป็นนักแข่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แบบนี้มันจะเรียกว่าแกล้งกันได้ยังไง ใช่ไหมล่ะหัวหน้าศึก แข่งก็แข่ง
เกิดอะไรกันล่ะ
ฟังดีๆนะทุกคนพี่ชายฉันนี่แหละเพิ่งคว้าแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนเขตอำเภอหลิงหยุนแถวนี้10 ลี้100 ลี้ไม่มีใครสู้เขาได้หรอกมีเขาอยู่ เราก็ชนะแน่ เฟยหยุนเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
อาจวินนั่นมันทีมไฟฉีทั้งรถทั้งนักแข่งแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน
นี่พี่ ทำไมไปเชียร์คนนอกและเหยียบคนของตัวเองอะ อีกอย่างนะด้วยฝีมือของพี่กับพี่แชมป์ถ้าทีมเรามีทรัพยากรเหมือนกับพวกนั้นก็คว้าแชมป์ไปนานแล้ว
หัวหน้าเซิน ตัดสินใจหรือยังจะจ่ายเงินหรือว่าให้ถนนหรือจะมาแข่งกัน
แข่ง
รอบแรกแข่งเรื่องการควบคุมรถในสนามจะมีขวดตั้งอยู่60ขวดแต่ละทีมส่งตัวแทน3คนขับบนสนาม1รอบฝ่ายที่ใช้สปอยเลอร์ท้ายรถเปิดฝาขวดให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าชนะ
มันจะทำได้ยังไงกันล่ะ
โถ เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยอะ ไงล่ะเกิดกลัวขึ้นมาเหรอ
พี่แชมป์กับฉันเคยรับการฝึกมืออาชีพไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้เรายังขาดอีกคน
อะแฮมพี่ฉันเองฉันไหวนะ
นายไม่ได้ อาโจ นายลง
พ่อ แบบนี้ไม่ได้นะ
ลุงเซินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับถนนของหมู่บ้านเรานะครับ จะให้คนนอกแข่งได้ยังไงกัน
ใช่เลย เขาไม่ได้ขับรถมา5 ปีแล้วนะ นี่นายมึนงงหรือเปล่าเนี่ย
พอทำไมเชื่อคนนอกมากกว่าเชื่อผมอ่ะ อีกอย่างผมเป็นตัวสำรองให้กับทีมชิงอยู่นะ ไอ้ยา พูดมากปากเหม็นจะเอาไง ตกลงแล้ว ก็ให้พี่แชมป์กับพี่น้องเราสองคนแล้วกัน
โอเค เริ่มได้เลย
พี่สู้ๆนะ โอ้โห
ชิงเฉียนเยี่ยมมาก
ไอ้ยาฝีมือพี่ฉันเนี่ย เปิดได้อย่างน้อย10 ขวดแน่นอนเลย
ไม่ได้ มุมเข้าโค้งมันกว้างเกินไปแล้ว
พูดอะไรของนายเนี่ย
ดูท่าแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่เธอ
พี่โค้งเมื่อกี้สุดยอดไปเลยอะโค้งต่อเนื่องยากขนาดนั้น ชนขวดแค่8 ขวด แถมเปิดได้ตั้ง7แน่
ไม่เลวเลยนะชิงเฉียน ดีกว่าตอนซ้อมซะอีกนะเนี่ย
ไม่เคยผ่านการฝึกซ้อมอาชีพเลยทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะ
เสือกไม่เข้าเรื่อง
หลบหลบอย่าขวางทาง
ขวดที่7แล้ว เท่าพี่ฉันเลยอะเปิดอีกขวดหนึ่งพี่แพ้แน่
ไม่มีทางหรอกโค้งแรกเขาเข้าเร็วเกินไป จะไม่มีขวดโดนเปิดอีก
มือสมัครเล่นชัดๆไม่รู้อะไรก็เงียบไปเถอะ
Yes เยี่ยมเลย เสมอกันแล้ว
ดูสิหมอนี่พูดถูกอีกแล้วนะ
อายเขาชิบหาย ใส่หัวไปซะ
ถึงตาฉันแล้ว
เอาพี่แชมป์ อย่าประมาทนะ
นักแข่งมืออาชีพอะไรแค่นี้เองเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกชิงเฉียนฉันจะชนะพวกมันสบายๆ
พี่แชมป์สู้ๆนะจะเต็มเลย เย้5 ขวดแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าพี่แชมป์เอาอยู่พี่แชมป์สู้ๆนะคนนี้ดูน่าสนใจนะเนี่ย10แล้วพี่แชมป์สุดยอดจริงๆเลยพี่ฮะ อะไรนี่นายใส่หน้าทำไมพี่แชมป์เป็นคนที่เปิดได้เยอะสุดแล้วนะนายก็เป็นแค่คนนอกยังจะทำเป็นส่ายหัวแน่จริงก็ขึ้นไปเองดิอย่างนายคนเดียวก็เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะตุ้ย
ดูท่าก็ไม่ใช่เขาอีก10 ขวด ว่าไงล่ะ ยังมีใครอีกไหม
พี่แชมป์พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยแม้แต่นักแข่งที่เป็นถึงมืออาชีพคนที่เปิดได้10 ขวดก็คงมีไม่กี่คนเนาะที่สำคัญพี่ชนขวดแค่6 ขวดเองอะสมแล้วที่เป็นแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนของเรา
เจ้าไห่ จัดบทเรียนให้พวกเขาซะหน่อย
ดูไว้ให้ดีนะ ฉันทำให้ดูครั้งเดียว เฮ้ยไอ้น้อง ดูให้ดีนะ
โอ้สุดยอด13 ขวด เป็นไปได้ยังไง
มากกว่าแชมป์ตั้ง3 ขวดแน่
แถมชนแค่4 ขวดเองนะนี่แหละความแตกต่างของเรากับมืออาชีพ
ถ้าแพ้อีกรอบหนึ่ง งั้นรอบแข่งขันนี้พวกแกก็แพ้หมด
ไม่ใช่พวกเขาเลยดูท่าฉันต้องลงมือเองซะแล้ว ถึงจะทำให้คนคนนั้นเผยตัวออกมา ตั้งตาดูแล้วกันว่าฉันจะสั่งสอนพวกเขายังไง ฉันลงเอง ฮะ พี่เหิง
พี่เหิงแค่พวกนั้นไม่ต้องให้พี่ลงเองหรอก
ตั้งใจดูดีๆล่ะอยากชนะรอบนี้นะ ไม่ง่ายหรอก
ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่
พอจะเป็นใครก็ช่างเถอะถ้าเก่งจริงคงแข่งตั้งนานแล้วนะ ได้เห็นพี่เหิงลงแข่งด้วยตัวเองนี่ เป็นเกียรติของพวกแกเลย
นั่นสิวันนี้ก็ให้พวกแกดูดีๆนะว่านักแข่งมืออาชีพมีน้ำยาแค่ไหนกันแน่
ไม่ใช่ หน้าคุ้นๆฮะ
10 ขวด
15แล้ว
16 17 18 ขวด
23 ขวด นี่แหละคือช่องว่างระหว่างพวกเรากับนักแข่งมืออาชีพจริงๆ
พี่เหิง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 พี่มันโคตรเทพเลย23 ขวดเลยนะเว้ยชนไปแค่2 ขวดเองอะผลงานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เมืองจริงไห่หรอกทั่วประเทศเลยก็ติดอันดับต้นๆแน่ๆ
พี่เหิง ฉันนึกออกแล้วเขาคือหลีเหิงหลีเหิงจากลีกอาชีพระดับประเทศอยู่อันดับ 28 ของประเทศเลยนะ
อะไรนะที่28ของประเทศแย่แล้วแบบนี้จะเล่นยังไง
ถึงตาพวกคุณแล้ว
โอ้ยเจอบอกพ่อมาตรงๆเถอะลูกเปิดได้กี่ขวดกันแน่
สัก3-4 ขวดมั้ง
แค่3 หรือ 4 ขวด เราต้องเปิดให้ได้28 ขวดขึ้นไปมันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะไปชนะได้ยังไงล่ะ
อาโจ นายไปเถอะ
เหล่าเซิน
พ่อ
พ่อให้ผมไปเถอะอย่างน้อยก็เปิดได้2-3 ขวดถ้าให้เขาไปแล้วตาจะยอมแพ้ตรงไหนผมไปเอง
โอ้ยเจอ
เสียเวลาเปล่าๆ
วิเจอ
โอ้ยเจอ
<laughs> แค่นี้เองเหรอแค่นี้ยังจะแข่งอีกเหรอ <laughs>
แต่เพื่อนเมื่อก่อนเล่นแต่รถปั๊มเรื่องไง
เฮ้ย รอบนี้ พวกแกแพ้แล้ว
ยังแข่งไม่จบเลยจะนับยังไงว่าแพ้ ส่งอีกคนลงมาก่อนพอแข่งจบแล้วฉันจะคิดคะแนนให้พวกแกเอง
พี่เหิงเราชนะอยู่แล้วไม่ต้องเปลืองแรงหรอก
ดูออกเลยว่าเป็นมือสมัครเล่นชนะไปก็ไม่ภูมิใจหรอกว่าไงล่ะ รอบนี้น่ะ พวกคุณต้องโชว์ของจริงแล้วล่ะ
พี่แชมป์งั้นพี่แข่งแทนผมที
ฉัน โอเค งั้นฉันขอสู้ตายเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน รอบนี้ ให้อาโจลงแทน
พ่อ นี่เขาเป่าหูพ่อด้วยอะไรเนี่ยถึงใช่ขี้แพ้แบบนี้
อาโจ ฝากด้วยนะ แค่ครั้งนี้เท่านั้น
เฮ้ยแค่เด็กฝึกยังจะกล้าลงอีกเหรอวะลุงเสิร์ชให้ฉันลองเองครับยังพอมีโอกาสถ้าให้มันนั่นไปไม่มีทางเลยสักนิด
เขาขับไม่เป็นด้วยซ้ำ
ทีมไก่กาแบบนี้ก็แบบนี้แหละหาคนดีๆสักคนก็ไม่มีฉันว่านะเลิกแข่งซะเถอะไปล้างรถยังดีกว่า
หรือว่า
ขับรถไม่เป็นแท้ๆยังกล้าขึ้นไปอีกพวกแกเนี่ยรีบกลับบ้านไปดีกว่านะพอบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามให้เขาลงอ่ะ เอ๋
ไม่ใช่ มันไม่ง่ายแบบนั้นแน่
คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม